เออ
และสมัยก่อนมวยศอกคมๆนี่ก็รักเกียรติเกมเมืองยมครับ
ใช่ไหม
ศอกขวานศอกขวาน
รักเกียรติเนาะเออเกียรติเมืองยม
รักเกียรติเกมเมืองยมศอกขวาน จากสุโขทัย ศรแดงต้องลงทุนนะครับเพราะเตี้ยสั้นกว่า
อ่า
ยกสองนี่หันมาซื้อหมัดแล้วครับ
แต่บุ๋มบามเข้ามาระวังนิดนึงศอก ระวังนิดนึงปังโอ้โหติ๊บเข้าไป โอ้โห ทรงมวยสวยจริงๆดาบเทวดา
และเป็นมวยซ้ายด้วยครับ โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วครับหรือว่าพายุเข้า
โอ้ย อ้า อ้าโอ้ศอกครับพี่ตุ่ม
เหรอ
บวกลงไปครับแต่ประการไม่นับนะครับเพราะลุกเร็วลุกเร็วครับ
ไม่นับไม่นับครับฉันย่อฉันย่อ
ให้โอกาสครับ
โอ้โหเห็นไหมบอกแล้ว
โอ้โหต่อยหมัดเพลินๆครับจังหวะ
อันตรายทุก
เปิดหน้าครับมีช่องว่างเจอศอกสวนลงไปกรรมการให้โอกาสไม่นับนะครับ ทำให้เกมยังได้ลุ้นครับสำหรับศรแดง โอ้ยัดไส้เข้าไปครับ แม่คืนครับขวาง ขวางสู้สับศอกอีกทีนะครับ
สมคำเรียกล่ำ ตะมาตามคำเรียกร้องนะแดงเนี่ยโอ้แล้วมาคราวนี้ก็แจ๋วครับเพชรมาดีเหลือเกิน
มั่นใจครับความสดเหนือกว่า
เหลือหลาย
ดาบเทวดาเดินเลยครับช่วงปลายยกสอง
หมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง
ครึ่งจมูกโอ้โหจุดโฟกัส
ครึ่งจมูก แม่ กำลังสาวเพลินๆเลย
ช็อตพอดีช็อต เนอ
อ่า
ชมยกที่สามกันต่ออัศวินดำปรับปรุงไปเรื่อยๆตามคำเรียกร้อง
นี่เป็นดาบเทวดาหรือว่าศอกเทวดา
ได้ทั้งคู่ ศอกก็เหมือนดาบเลยคมคม
อ่า แต่คุณเจอศรแดงคิดให้ดีดูลงลำตัวแล้ว
เข้ามา
มามา เลี้ยวนะ เจาะล่างแล้วขึ้นบน สูตรสำเร็จของศรแดง เก๋าอยู่ที่เขาเลยครับศรแดงโอ้โห ลำตัวลูกนี้ เท
เออ
ไม่ลงครับปิดฝาแน่น ปิดฝาแน่นเทไม่ลง
โอ้
แม่ศรแดงเนี่ยผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้โหโดน
มาแล้วครับ
เอาเอ้ย
โอ้ยอ้าว
ระวังนะ
ระวะอย่าหลวม
หมัดแกระวังนะ
อย่าหลวม อย่ายิงอย่าเชิดหน้า
ศรแดงบอกทำได้ทำไป
เอ้ยผมว่า
ตาม
เดี๋ยวผมบ้างเดี๋ยวผมบ้าง
ลำตัว โอ้โห
โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
แม่ แต่เข่ามันไม่มีนวมมาสิ หมัดมันมีนวม
น่ากลัวมากๆเลยคนนี้ กลัวว่าจะน็อกหรือเปล่า เขาใส่กันเต็มๆนะสุดตัวนะ
เอาลุ้นหวาดเสียวตลอดห้ายกละคู่นี้
ใช่
ท่านน็อกก็ได้ดูเงินรางวัลสองแสนบาทจากจ่าแววกับเพชรชุมพลแน่นอนนะครับ
โอ้โห ดูครับ
โอ้
โอ้โหเห็นไหม
โอ้ลำ
มาคู่นี้สมศักดิ์ศรีที่รอคอย
ลำตัวลำตัวของศรแดงเป็นเป็นที่พักแข้งซะแล้ว
หาจังหวะอยู่ครับศรแดง มาขอหมัดเดียวครับ เข้าปั๊มปั๊มปั๊มแบบนี้ปั๊มแบบนี้ในครับในเป็นของดาบเทวดา ยังไม่ละความพยายามครับ เพราะว่าเพิ่งยกสามครับหนทางยาวไกล ศรแดงต้อยลำตัวอย่าอ่อนนะครับสำหรับดาบเทวดาอ่อนนิดเดียวนี่ ยุ่งแน่ครับ เตะได้เตะไปเอาหมัดลำตัวเอาแล้วครับ ศรแดง ปั๊มปั๊มเสียบเข้าไปทีหนึ่งแม่เสียบแล้วโอ้โหโดนศอกโดนศอกยัดเข่าโซ่เลยปั๊มศรแดงเตะ เตะทีหนึ่งเอาแล้วครับ แม่เรียกเสียงเชียร์ของท่านรองก็คือเวทีนะครับ ศรแดงรัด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 แล้วตีตีข้อไปครับข้อไป กรรมการแกะออกมา ช่วงปลายยกสามดาบเทวดาตั้งรับ แทงซ้ายแทงซ้ายอีกทีหนึ่ง ศรแดงไม่สนครับพลิกเทลงไปโอ้ย มาช่วงนี้ทำดีครับศรแดงศิษย์กำนันลือ โดนซ้ายโดนซ้าย จะเทจะเทเกี่ยวไม่เทโดนเข่ายัดไส้เข้าไปโอ้โห ศอกไม่โดนครับพวกศอกคืนปักศอกแรกกันหมดยกที่สาม
บนเวทีมีความมันรออยู่นนทรายก็รอบรรยายอยู่ด้านโน้นครับ
ขอบคุณครับพี่ตุ่มพี่ปิยะครับยกสี่ครับโอ้โหต่อยกันมันมากครับคู่เอกวันนี้ ศรแดงปลายยกสามทำดีครับไม่ได้มีหมัดอย่างเดียวมีอาวุธอื่นเสริมด้วยโดยเฉพาะเข่าโยนแทงเข้าไป หนึ่งสองครับรัดปั้มเตะมาจะจับจะจับเทเทเทลงไปครับโอ้โห แม่ท่านรองนี่ชัยโยโหหิ้วเลยครับ เอา จับเทวดายังไงดีครับหาช่องอยู่เอ้า ศรแดงจับปั้มเทลงไปทีหนึ่งโอ้ต้นยกล้มไปสองทีเลยนะครับดาบเทวดา ล้มไปสองทีแล้วครับพี่ปิยะพี่ตุ่มดาบเทวดา
ขางคุณแต่ขาผมอะ ดูครับ ขางคุณแต่ขาผมโอ้โหคอคุณ
โอ้โห ขึ้นขึ้นก้านคอเลย
นี่ครับยืมปลายคางไว้วางเท้านะครับ
โอ้โห
ไฟสูง ไฟสูงแล้ว เตี้ยเตี้ยไม่เตะเตะโน่นจะก้านคอนะฮะ โอ้ดูครับ
โอ้โห
ถ้าเอาคุณมา ผมไปไหมผมไปผมไป
โอ้โห
แหมให้หนึ่งคืนสามเลยนะ
ผลิตภัณฑ์ตราเพชรบอกฝ่ายแดงนะแต่ตอนนี้บรรยากาศในเวทีนี่มันมากๆ
ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ เพราะว่า
ปัง
ดาบเทวดาเตะซ้ายเจอเกี่ยวลงไปทีนึงโอ้โห
โอ้ ย
อ่าล้มบ่อยๆนะไม่ดีนะครับพี่ตุ่ม
ครับ
อ่าเสียแรงเยอะเลยนะครับซ้ายได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซ้ายได้อ้าวจับเทลงไปล้มทั้งคู่ ล้มลุกคลุกคลานเลยครับ
ทำทุกวิถีทางศรแดง ที่ใช้กรรมการเห็น
ยกสี่นะครับเตะขวา แม่ ดาบเทวดา ตั้งรับโต้ยังไงครับเตะซ้ายเตะซ้ายสองเมตร ศรแดงคีบคีบบนตัวเล็กคีบตัวใหญ่ตีเข้าไปครับ อ่า โอ้โหคาดการณ์อนาคตไม่ออกเลยครับคุณจะจบลงยังไง ดาบเทวดาเตะซ้ายศรแดงปั้มปั้มปั้มตีข้อไปข้อไปไม่ชัดเจนครับตรงนี้
โอ้โห
กรรมการแกะออกมา
ไม่มีหยุดให้สะดุดอารมณ์
อ่ะดูสถานการณ์แฟนๆครับชูมือชูไม้ แสดงว่ามวยยังยังคู่ขี้อยู่นะครับ
โอ
โอ้
้
ยโยนเข่าเม็ดนี้ครับ
ย
ดาบเทวดา
ผมชอบแกนะ
เอ้
ทรงมวยสวยมากดู
อ้าว
เรื่องฝ่ายแดงแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ก็สู้ดีเหลือเกิน
โอ้โหซ้ายครับเตะขวาลงไปอ้าว
สู้ดีเหลือเอ้ ย
เสียการไปครับดาบเทวดาศรแดงไม่เดินแล้วดาบเทวดาโยนเข่า ศรแดงเตะเตะเอาคืนครับ โอ้โห ก็ถือว่าช่วงปลายปลายยกสี่นี่
โชว์เลยนะ
โต้โต้กันทันควันนะครับ
สีหราชโชว์
อ่าโชว์สมค่าย
นะเอ้
โอ้ย
ยเกี่ยวเขาเราล้ม
ยังไงครับดอกนี้
เกี่ยวเขาเราล้มนะเอ้
โยนอีกทีหนึ่งเอ้า
ย เอ้ยหมดยกครับหมดยกที่สี่ มันเป็นลง
<laughs> แน่นอน
<laughs> โอ้โห
ถ้าโดนลงแน่เพราะหมัดสำราญศักดิ์หมัดสักเหล็กพี่ตุ่มไอ้หมัดสักเหล็กสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์
โดนลงแน่ ใช่ใช่ไหม อ้าวดูคู่นี้บ้างก็ล้มบ่อยๆนะครับแดงอ่ะ
<laughs>
ฟอร์มอาจจะดูดีแต่ว่าล้มบ่อยๆไม่ดีนะ
ไม่ดีครับล้มบ่อยไม่ดีครับ
ไม่ดีนะ อ้าวอ้าวอ้าว
ใช่ครับ
อืม
ต้องเดินไล่เลยครับดาบเทวดาเตะซ้าย
อ่า
เอ้าตรงนี้
อ้าวอีกแล้ว
ล้มไปทีแล้ว
อีกแล้ว
อ่
โอ
ยก้สี่ล้มไปสี่ห้าครั้งยกนี้ต้นยกล้มไปสองครับมาเตะซ้ายคืน
โอ้โห
เตะซ้ายคืนแทงซ้ายเตะซ้ายคืนเอ้าเอ้าโอ้โห
โอ้โห โอ้โห ชุดนี้มาช่วยชุดนี้มาช่วย
โอ้โห
ค่อยยังชั่วหน่อยไอ้ที่ล้มไป โอ้โห
ถ้าไม่ได้ชุดนี้เป็นยุ่งเลยนะยุ่งเลย
ยุ่งดิ
เอาละครับ เตะซ้ายทีหนึ่งครับ ดาบเทวดาพลิกมา
ถ้าเตะบ่อยๆก็ระวังนะล้มได้นะเตะบ่อยๆ
อ่า
อ่าอ่าเอาแล้วครับ หมันเกิดจะมาไหม
แม่กดดันกรรมการอีกแล้วกดดันกรรมการอีกแล้วคู่นี้
โอ้
บริษัทผลิตภัณฑ์ตาเพชรบอกดาบเทวดาดีกว่าครับแดง
ได้ชุดนี้ครับได้ชุดนี้
ชุดไหนเล่า
ชุดสุดท้ายนี่
เฮ้ยชุดว่าพระมา
โอ้โหสองเม็ดงามๆครับดาบเทวดา วุ่นวายแล้วครับในเวที
ภาคสองสบายไหมครับ
โอ้ย
อยาก
มาเมื่อไหร่ก็แน่นตึงวันนี้คนนี่น่าจะเท่าไหร่วะเนี่ย ด้านนี้ก็เต็มนะ
เอาละ
นี่แหละครับ
เต็มหมดครับเต็มหมดครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจอีกแล้วเหมือนคู่แรกเป๊ะเป๊ะเลย
อ่า อัศวินดำโฉมใหม่
คู่แรกกันแบบเนี้ย
เป็นอย่างนี้ครับอ้าว
เออ
คนแน่นแต่ไม่ร้อนติดแอร์เย็นฉ่ำ
เดี๋ยวมีปัญหาแล้ว มั่นใจทั้งคู่
มั่นใจทั้งคู่
มั่นใจทั้งคู่ กรรมการบอกเร็ว อ้าว ถ้าจะเต้นไปตำรานะครับบนเวทีก็ให้มาชกกัน
กรรมการเรียกมาแล้วครับ
อ่า
กรรมการสับให้ชกอย่างเดียวไม่เรียกเข้ามานะครับกรรมการ
เจรจาสงบศึก
อ่า
ถ้ายังอย่างนี้ต่อไปจะเรียกให้ลง ยังไงครับ
เอาละครับ กรรมการก็หนักใจนะ
อ่า มันเข้าไปสูสีมันเข้าไปมันมีสิทธิ์พลาดนะ พลาดเข้าไปโดนสักดอกสองดอก
ใครจะกำชัยชนะกลับบ้านครับหลังจากนี้จะชมข่าวกัน
มาดูครับ
หันซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ไปละสุรินทร์ร้อยเอ็ด
เป็นฝ่ายแดงครับ
สุรินทร์ครับใช่
ฝ่ายแดงครับกำชัยชนะกลับบ้านไปครับ
ครับ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวชมข่าว
ครับ
แล้วมาชมข่าว
แป๊บเดียว
ขอบคุณครับพี่ปิยะพี่ตุ่มนะครับ มาดูประวัติของมวยคู่ที่สามของรายการนะครับฝ่ายแดงแสนปิ่นสินชัยนะครับ ชื่อจริงว่าวิวัฒน์คำทาครับอายุสิบหกปี เป็นชาวอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับครั้งสุดท้ายชนะคะแนนยอดธนูเกียรติศักดิ์นานันท์นะครับ ส่วนเพชรนำโชคศักดิ์ชัยโชติครับชื่อสิริพงษ์โสดทิพย์อายุ สิบหกปีเท่ากันเลยนะครับ มาจากอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเดชฤทธิ์สอประสบโชคครับ กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับณรงค์โพสวัสดิ์ครับให้คะแนนสามท่านด้านล่างครับพงศักดิ์แป้นละม่อมศรีนินมีเพชรและสาสาครผาสุก
ต้องบอกว่าวันนี้แฟนแฟนมวยมากันแน่นขนาดเลยครับ คือแน่นมาตลอดครับเพิ่มจาก
ยิ่งจัดยิ่งแน่นยิ่งจัดยิ่งแน่น
อ่าจาก เป็นอัศวินดำโฉมใหม่นี่แฟนแฟนมวยเชื่อมั่นและมั่นใจมากขึ้นเลยมาชมในสนาม
โดยเฉพาะวันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับ
รายการใหญ่
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นที่เวทีมวยอัศวินดำรามอินทรานะครับอย่างที่ท่านในสนาม
อืม อ่า
พูดไว้เมื่อสักครู่นี้
ว่าอ่า
คู่เอกก็คือ จอมทองชูธนะ
อ่า
ล่าสุดนี้ต่อยรายการเงินล้านเก็บได้หนึ่งล้านแปดแสนกว่า
ก็ อ๋อ
ในศึกวันทรงชัยเฮียมอมอบมาให้เลย
แต่มาเจอกับใครล่ะ
เจอกับนพกิจน้ำปลาตาหอยมุก
เหนื่อยใจหน่อยละ
ศิษย์เอกของศึกวันทรงชัย
อ่
อ่า
นพกิจคนนี้เจ็บฮะ
ปัจจุบันนี้เป็นแชมป์ด้วยเป็นแชมป์ร้อยสิบห้าร้อยสามสิบห้าปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนิน
อ่า อ๋อมวยใหญ่
ใช่ครับรับประกันความมันครับ
วันที่สิบเอ็ด
ครับ
กันยานะฮะ
เสียตังค์ไหมครับ
ไม่เสียฟรี อยู่อยู่อยู่บ้านก็ฟรีดูมรนาย
<laughs> ชมฟรี ใช่ครับ
มาในสนามก็ฟรีแอร์เย็นเจี๊ยบ บนเวทีก็ไปดู ไอ้หนูตัวน้อยๆกันบ้างครับไปดูความคล่องแคล่วว่องไวที่ว่าที่เงินแสนครับคู่นี้
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเด็บดาบเทวดาเก็บ ชัยชนะติดกันเป็นไฟที่สิบหก
ไปเท่าไหร่
สิบหกครับ
สิบหก
ใช่ครับ
ติดกันนะมั้ง
ติดกันเลยครับ
โอ้โห
ส่วนแสนเนี่ยต่อยมาสิบไฟหลังชนะรวดเลย
อ๋อนี่สิบเอ็ด
ไฟนี้ไฟที่สิบเอ็ดครับจะชนะหรือเปล่าต้องติดตาม
อ๋อ
เป็นนักมวยที่ใครหลายคนดูแล้วก็ยอมรับว่าจะเป็นว่าที่มวยเอก คนต่อไปของวงการมวยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยรัตนสุบรรณแล้วก็ท่านผู้การเสวกครับบอกเลยครับว่าเด็กคนนี้อนาคต
อืม
สดใสแน่นอน
แต่คุณดูก่อนว่าคุณชกกับใคร
ใช่ครับเพราะว่าพูด
คู่ชกเป็นอย่างไร
มวยของคุณด้วง
ขนม ขนมกรอบขนมกรุบหรือไม่ครับเพชร
คุณด้วงนี่ทำมวยแล้วโอ้โหแฟนๆนี่ชื่นชอบแล้วก็ศรัทธา
เพชรนำโชคศักดิ์ชัยโชติเจ็บนะครับคุณ
ครับ
ตัวเล็กที่เจ็บมากครับ
<laughs>
แต่ก็มีแต่ได้แต่ภาวนาว่าอยากให้คู่นี้น็อกเร็วๆเพื่อจะได้ชมมวย ค่าเทอมสองแสนบาทจาแววกับเพชรชุมพล
ยกมาจากภาคใต้ครับมวยคู่ที่สี่ครับ
อ่า
จะ ได้ชมการถ่ายทอดสดหรือไม่ต้องดูผลคู่นี้นะครับ เตรียมหมอก็ฝากมาครับแต่รุ่งชุนเริญยี่สิบสี่สิงหาคมนี้นะครับ ไปดูแก่นฝังบอบังชนกับแสงมรกตสุวัฒนะหนึ่งสยามซอประดับโชคกับเด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์ครับ วินัยเล็กพลังสรรกับอภิศักดิ์เคทียิม ชื่นชอบผลผลงานของเฮียหมอก็ไปติดตามชมกันได้นะครับรับประกันความมันครับ โปรโมเตอร์ใจสู้ชูเจริญและวีระวงศ์หมดยกที่หนึ่ง
ชิด
เออ
ไม่ห่างรูปร่างฝีมือมวยไม่ห่าง
ไม่ห่าง ครับผมแต่ยังชี้ว่า
ก็ยังต้องได้อยู่ฝ่ายแดงครับ
กุยครับ
สวัสดีครับ
ฝ่ายแดงนะครับพบกับปิยะนนท์นารายณ์ครับ
ขอบคุณครับคุณเทพชัยครับเราไปชมกันต่อในยกที่สองนะครับ หนองคายกับสุราษฎร์เมื่อสักครู่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้เอกธรรมราชครับนักแสดงดาราโด่งดังคนหนึ่งครับเอกธรรมราชบอกนั่งชมอยู่ตอนนี้กำลังลุ้นเพชรนำโชค
มันไหมล่ะ
คนใต้ด้วยกัน
อ๋อใช่ใช่สุราษฎร์ธานี
<laughs> อ่า
จากเวียงสาเวียงสา แดงจาก รัตนวาปีหนองคายครับโอ้ครับเกี่ยวแล้วก็ต่อยมาสวนกันเลย เพชรนำโชค ขยับเข้าหานะครับ ลูกศิษย์โอ้โหบวกหมัดแรกกัน หน้าหวาดเสียวนะครับ เพชรนำโชคเคาะเข่าไปแสนไล่แขนครับแสน ตีหนึ่งจังหวะจากครับ เคาะเบาๆ ดูกันครับว่าวันนี้แสนจะเก็บชัยชนะไฟที่สิบเอ็ดติดต่อกันหรือเปล่านะครับฝ่ายแดง
โอ้โห
โอ้ยครับใช้ศอกครับแก้เข่า รู้สึกจะมีเลือดนะครับพี่ตุ่มฝ่ายน้ำเงินจมูกครับ
ที่ไหน
อ่าโดนศอกครับโอ้ยหมัดหมัดอ่า โอ้ครับแผลแตกครับ
เออใช่ใช่แต่จริง
อ่า แสนก็พยายามที่จะย้ำแผลเก่าครับเข้าในแล้วนี่ รวบ งัดศอกย้ำเข้าไปครับนี่ครับ จะเปิดบาดแผลให้กว้างขึ้นครับ เพื่อที่จะให้แพทย์สนามขึ้นมาดู
หายไปแล้วเลือดมาอยู่ฝ่ายแดงแล้ว โอ้โหคู่ขี้ครับ
โอ้โหศอกระยะประชิดครับ ดูนี้อันตรายมากนะครับ เพชรนำโชคพยายามจะเด้งเข่า อาวุธหลักเข่าครับเสียบเข้าไปโอ้โดนหมัดครับ พี่ตุ่มลงเลยครับ
เอาเอา ไม่นับไม่นับ
อ้าวกรรมการให้โอกาสไม่นับไม่นับครับ
เลือดกำดาวอ่ะ
เรื่องกำเดาครับเรื่องกำเดา
เออ
ก็พะวงครับพยายามที่เอานวมปัดครับเอานวมป้ายเช็ดออกไป เพชรนำโชค เด้งครับ แม่แสนนี่เวลาคู่ต่อสู้หลวมนิดนึงนี่แกศอกฟับเลยนะครับ เตะซ้ายดีครับเพชรนำโชคมาซ้ายทีนึง
อ่าอ่า หมดยกที่สอง ก็วันละสามร้อย ตอนนี้ก็เดือนหนึ่งก็อ่ามีนะ
มีครับ
เก้าพันเนี่ยมีรายได้เขาอ่าก็ไม่ว่ากัน สำหรับ ท่านที่ติดตาม Sport Executive ทาง เก้าสิบเก้า เอฟ เอ็ม ของเรานะครับ พรุ่งนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยง ฝั่งวิทยาลาวกุล นักฟุตบอล ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยครับหนึ่งเดียวที่เล่นในอาชีพในยุโรป จะมาเปิดเผยว่า มีความท้าทายอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขาที่เหลืออยู่ อ่ามาชมมวยของเราต่อ
ยกสามนะครับฝ่ายแดงแสน ปิ่นสินชัยครับ น้ำเงินเพชรนำโชคศักดิ์ชัยโชติ เลือดที่ออกคือเลือดกำเดานะครับ ตอนนี้พี่เลี้ยงก็ปฐมพยาบาลขั้นต้นเรียบร้อยแล้วครับเลือดไม่ไหลแล้วครับเพชรนำโชค ติดตลอดซ้ายสวยครับแสนมีหมัดรบกวน แต่ซ้ายเพชรนำโชค เสียด้วงบอกว่าซ้ายอย่างเดียวครับขยับกระชากมาตีนะครับด้านล่างด้านล่างเสื้อสีน้ำตาลน้ำตาล บอกให้ลูกศิษย์กระชากมาครับพอเข้าใน
โอ้โห
ตีได้ไม่ได้ โอ้โหแต่แสนนี่นิ่งมากครับพี่ตุ่ม
นิ่งมาก
ฮะไม่ตกใจเลยครับ
สายตา สายตา
อาวุธถนัดของเพชรนำโชคคือเข่า และวันนี้มีเตะซ้ายเสริมครับแต่ยังหยุด ความร้อนแรงของแสนไม่อยู่ครับ แสนก็นิ่งมากมีศอก คอยตวัดอยู่ตลอดเวลา ทำให้คู่ต่อสู้นั้น พะวงครับแล้วก็ นี่ครับ ซ้ายไม่ถึงโดนแข้งขวาคืนหมัด ไม่ได้ครับปั้มใน ปั้มในก็ ก็ถือว่ายังไม่ชัดเจนครับอาวุธของเพชรนำโชค ซื้อหมัดนะครับ แสนแทงโอ้โหทางออกไป หาจังหวะครับแสนต่อยหมัดแทงขวา
ฝีมือคู่กี้นะฝีมือนี่คู่กี้ ไม่หนีเท่าไหร่แต่ว่าแสนจะ หลักเหลี่ยมดีครับ
เพชรนำโชคความพยายามสูงมากครับ ซื้อหมัดนะครับ เข้าในมาตี
หมดยกที่สาม้
โอ ยโดนศอกจังหวะสุดท้ายครับแม่
บทพิสูจน์ถึงพลังสมรรถนะแข็งแกร่งบึกบึนรถไถยูโรขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power แรงเร่งทันใจประหยัดน้ำมันรถไถยูโรคุณ
ครับผมขอบคุณครับพี่ยะครับมาชมยกที่สี่กันต่อ ระหว่างแสนปริญสินชัยแดงกับเพชรนำโชคศักดิ์ชัยโชติอ้าว ล้มลุกคลุกคลาน
เสียหลักครับ
ตอนนี้ร้อยปอนด์นี่จะมายุ่งกับเขาเหรอแสนเนี่ย
ชนะรวดมาสิบไฟแล้ว
โอ้โห
ครับ
อ้าว unforced error
เจ้ากันไปยกนี่
เจ้ากันไป
แสนเดินเลยครับ ตั้งรับมาสามยก กดคอมาตีกรรมการเบรกก่อนครับแกออกมาณรงค์โพสวัสดิ์ เพชรนำโชค พอแสนเดินแกก็มาชกเชิงรับนะครับ เพชรนำโชคเตะครับ
โอ้โห
ต่อยหมัด แสนนี่บีบพื้นที่ครับกระชับพื้นที่ ให้ไปอยู่ในสามเหลี่ยมเอาแล้วครับจำปั๊มแล้ว
ความ
ปั๊มแล้วต
เป็นคนเป็นคนใจบุญนะแสนนะ
ี
ทำไม
บริจาคอาวุธให้คู่ต่อสู้เรื่อยเลย
โอ้โหขอบคุณ no thank you
<laughs> บริจาคเข่าบริจาคมา
ถีบนำครับ แข้งขวาแสน เพชรนำโชค โอ้โหโดนหมัดอีกแล้วครับ มา พออาวุธไปเนี่ยเหมือนกับว่าจะจะเปิดช่องครับ แสนก็โต้ได้อย่างแม่นยำอ้าวเดินแล้วครับเพชรนำโชค เจ้าด้วงบอกให้เดินแล้วครับเดิน สาวหมัด ยกสี่นะครับท่านผู้ชม ไม่เข้าครับเพชรนำโชค บวกหมัดครับ โอ้ยแลกกันหน้า แสนหันมาคุมเกม ไม่ปะทะโดยไม่จำเป็นนะครับ สวมหมวกกันน็อกแน่นๆครับรู้ว่าคู่ต่อสู้นั้น หมัดแน่นอนครับ ยับหนึ่งสอง ขยับหาจังหวะรอแข้งขวา ซ้ายโอ้โห ใส่ขวาเป็นเว้นหนึ่งเสียหลักครับเสียหลักครับ ช่วงปลายยกสี่ครับ แม่ต้องยอมรับครับว่าแสน ปิ่นสินชัยหรือว่าศิษย์สมหมายเดิมครับยิ่งชกก็ ยิ่งพัฒนานะครับ เป็นมวยที่ออกอาวุธสวยงามครับหลากหลาย หมดยกที่สี่
ยาผงยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณมีตัวยาสำคัญคือโสมเกาหลีกระชายดำโตตงยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุง
ขอบคุณครับพี่ปิยะครับยกสุดท้ายครับ แดงแสนปิ่นสินชัยน้ำเงินเพชรนำโชคศักดิ์ชัยโชติครับ หมัดอย่างเดียวครับ ที่จะทำให้เพชรนำโชคกลับมาสู่เกมได้ครับ อาวุธอื่นคงจะลำบากครับ แต่แสนก็ถือว่าเหนียวแน่นครับชกรัดกุม รู้ครับว่าคู่ต่อสู้นั้นจะต้องต่อยหมัด สวมหมวกกันน็อกแล้วก็วนไปเรื่อยครับมีจังหวะก็ตอบโต้ด้วยลูกแทง ถีบ ติดตามเส้นทางของแสนสิทธิ์สินชัยครับ ไปต่อไปจะ เจอกับใครครับในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ ช่วงนี้นี่ถือว่า ฟอร์มสดมากนะครับ ยิ่งต่อยก็ยิ่งพัฒนาครับ กำลังก้าวมาทดแทนมวยรุ่นพี่ๆ ที่ นับวันก็เลิกลาแขวนนวมไปครับตามกาลเวลา คือลุงใหม่ก็เข้ามาครับ วันนี้ ที่เห็นหนึ่งลายก็คือดาบเทวดานะครับ ลายที่สอง ก็คงจะเป็นแสนนี่แหละครับ ชื่อดีซะด้วยครับแสน นักมวยชื่อแสนนี่ส่วนใหญ่จะดังทุกคนนะครับ มีทั้งแสนสองเพลินจิตแชมป์โลก หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการณรงค์รวมโพสวัสดิ์ครับก็ รวมใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ ชูมือให้กับฝ่ายแดงครับแสนปิ่นสินชัยเป็นฝ่ายชนะ ไปโดยคะแนนครับ
เสียงคอนเสิร์ตเหรอ ฮะ
กรี๊ดกรี๊ดกันน่าดู
นึกว่าดูคอนเสิร์ตคือแฟนๆนั่นสนามกันเลยเกินครับ สัปดาห์หน้าก็มาชมที่นี่ก็ได้แต่